สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอครูแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา เจอกับหนังสือเล่มนี้อีกนะคะ พัฒนาอัจฉริยะ QS นะคะ ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ นักเรียนเปิดมานะคะ เราเรียนถึงหน้าเลข 7แล้วใช่ไหมคะ เรื่องลวดลายของกระถางต้นไม้นะคะ ครูจะให้เด็กๆนำลวดลายที่อยู่ข้างบนตัวอย่างนะคะ เอามาวาดใส่ กระถางต้นไม้นะคะ นักเรียนชอบแบบไหน ให้นักเรียนวาดนะคะ เป็นรูปทรงต่างๆ เห็นไหมคะ มีรูปทรงโค้งโค้งเห็นไหมคะ แล้วก็หยักแหลม แล้วก็โค้งลงข้างล่าง แล้วก็เป็นวงกลมนะคะ มาตกแต่งที่กระถางดอกไม้ เสร็จแล้วก็ระบายสีนะคะ หน้าที่ 1 ต่อไปหน้าที่ 2นะคะ น้องข้าวและคุณพ่อนะคะ จะรดน้ำที่แปลงผักนะคะ แต่ว่าท่อน้ำ รู้สึกว่าจะไม่ไปถึงที่แปลงผักนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ช่วยดูภาพสิคะ แล้วก็ต่อเติมในท่อน้ำโดยใช้รูปภาพเนี่ยมาต่อเติมให้น้ำมันไหลมาถึงแปลงผักนะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ว่าไอเดียการ ตกแต่งท่อน้ำของน้องคนไหนจะ ไปรดแปลงผักได้ ผักจะได้โตนะคะ แล้วก็จะมีผักรับประทานนะคะ ลองทำดูวันนี้คุณครูให้งานนะคะสองหน้ากิจกรรมให้เด็กๆสองหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ